สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็อยู่ผมเสี่ยพีรังสิตนะครับผมและ betflix สิบสาม นะฮะวันนี้ก็อยู่เกม Farm Invaders นะครับผมจากค่าย PG ของเรานั่นอีกแล้วนะฮะ นี่ก็เป็นเกมใหม่นะครับผมดูดีนะเกมนี้นะมันดูแบบเป็น ยู เอฟ โอ ดีนะครับผมเป็นเจ้า ยู เอฟ โอ มาขโมยวัวนะฮะเกมนี้ เป็นธีมนี้นะ เกมนี้จะเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะเท่าที่ดูนะครับผมมาดูตารางการจ่ายกันหน่อยนะฮะตอนนี้ผมตั้งกันไว้ที่เท่าไหร่ตั้งกันไว้ที่หนึ่งนะดูตารางการจ่ายซิโอ้โห คูณห้าได้สี่สิบเลยนะท่านผู้ชมนะ ตัวแพงๆนะท่านผู้ชม ได้เรื่องอยู่ครับได้เรื่องอยู่นะ อือฮึไปดูกันที่ Y นะฮะตรงนี้ มี Y symbol นะครับ Y จะเป็นตัวคูณนะท่านผู้ชมเกมนี้นะโอ้โห ดูจะดีนะท่านผู้ชมนะ ดูจะมีอะไรให้เล่นเยอะนะท่านผู้ชมมี scatter ด้วยนะสามอันนะครับท่านผู้ชมนะ winning bet line นะครับผมก็คือรายการจ่ายนั่นเองนะรายการจ่ายตรงนี้นะมียี่สิบห้าลายเหรออ่ามียี่สิบห้าลายก็โอเคนะครับผม ลายน้อยๆอย่างนี้มักจะแตกหนักนะท่านผู้ชมนะ ไปดูกัน วันนี้นะผมมีอยู่หมื่นหนึ่งนะท่านผู้ชม ชิวๆกันไปนะ สักห้าสิบแล้วกันเนาะ คิดว่านะฮะ แฮ่ๆ จัดไปมันเยอะไปเปล่าไม่เยอะไปหรอกเนาะ อาจจะน้อยไปด้วยซ้ำนะท่านผู้ชมนะห้าสิบนะแต่ว่าเราต้องค่อยๆไปนะครับผมเราเป็นสายแบบ play safe นะท่านผู้ชมมาแล้วฮะคูณสองฮะวิดูดเข้าไปหมดเลยอ่ะเฮ้ย เฮ้ยมันดูดเข้าไปหมดเลยมันเป็น combo อย่างนี้เลยท่านผู้ชม เอ้ย เฮ้ยได้เรื่องฮะได้เรื่องฮะโอ้โห โอ้โห คูณสองด้วยฮะ เย็ดแค่จ่ายมาสามร้อยสี่สิบว่ะท่านผู้ชม โอ้โห เฮ้ย เฮ้ยมันไหลดีเลยเกมนี้ท่านผู้ชมดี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  ขอปรับมันสักหน่อยนะ เอาสักครั้งละแปดสิบไปเลยนะโอ้แต่มีหมื่นเดียวเองอะท่านผู้ชมนะ หกสิบแล้วกันนะหกสิบแล้วกันไปชิวๆกันไปนะท่านผู้ชมนะหมุนมือกันเช่นเคยนะวันนี้นะ ไป โอ้โหเมื่อกี้แบบสุดยอดเลย มาอีกแล้วฮะ เอาดิ โอ้โหตัวขุดครับ มาต่อฮะ เท่าไหร่แล้ววันนี้โอ้โหมันมาต่อยาวๆอ่ะเป็นตัวขุดอีกอ่ะ โอ้โหร้อยสี่สิบสี่ฮะ เฮ้ยสวยว่ะโอ้โหคูณสองและ scatter มี scatter มาอีกหนึ่งอันโอ้โหแต่ไม่ครบ ลงมาไม่ครบนะไม่เป็นไร อือหืออือหือ คูณสองฮะ โอ้โหถ้ามีคูณสองมันจะดูดเข้าไปนะตอนนี้มีคูณสองสี่อันแต่ไม่จ่ายเลย โอ้โหมาอีกอันฮะจ่ายปะโอ้โหแม่งไม่จ่ายท่านผู้ชม โอ้โหมาให้ลุ้นเล่นๆนะ ไม่เป็นไรครับไปดูกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนะ โอ้โห ยอดเลยนะ อือหือขอกำลังใจหน่อยนะท่านผู้ชมตรงนี้โอ้โหคูณสองฮะ อือหือเอาดิ สี่สิบแปดฮะ โอ้โห โอ้โห ไปฮะ อือหือ สิบสองครับผม ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อุ๊ย โอ้โห ถ้ามันมีจ่ายปุ๊บมันจะดูดกลับขึ้นไปหมดเลยนะท่านผู้ชมนะ อือหือ มีต่อไหม โอ้โห ไม่มีต่อนะท่านผู้ชมไหม หกสิบครับ <coughs> คืนกลับมานะ อือหือ อือหือ อุ๊ย คูณสองฮะ โอ้โห โอ้โห อุ๊ย เอาละฮะ ตรงนี้พลั่วนี่ดูจะจ่ายบ่อยนะท่านผู้ชมนะ ไปดูกันนะ อื้อหือ อื้อหือ คูณสองครับ เป็นยี่สิบสี่ฮะ โอ้โห เรามากดเทอร์โบกันหน่อยดีกว่านะ แบบรวดเร็วกันหน่อยนะ โอ้โห พี่วัวมาแล้วฮะ ตัวแพง ตัวแพงมีต่อไหม โอ้โห มันไม่มีต่อนะ มีแค่สาม จัดมาที่หกสิบนะ โอ้โห ถังฮะ เป็นยังไง อื้อหือ สิบสองฮะ ไม่มีต่อ ไม่มีคอมโบ เฮ้ย คูณสองมาแล้วฮะ จังหวะนี้มีลุ้น ไม่มีป่ะ โอ้โห โอ้โห คูณสองกับพลั่วฮะ ไป พลั่ว อุ้ย มีรองเท้าบูทฮะ ไป อุ้ย รองเท้าบูทต่อไปดิ จัดไป มีอะไรต่อไหม โอ้โห จบที่หนึ่งร้อยแปด คูณสองเป็นสองร้อยสิบหกนะ ยังไม่ดี ตอนนี้ อื้อหือ ขอกลับมาที่ห้าสิบแล้วกันนะท่านผู้ชมนะ เหมือนจะไม่ไหวนะ อื้อหือ พลั่วมาฮะ อื้อหือ สิบครับผม ไปฮะ โอ้โห อื้อหือ สิบฮะ scatter โอ้โห โอ้โห แม่งมาทีละอันนะ โอ้โห เอาว่ะ ตรงนี้ต้องลุ้นฮะ scatter มาหนึ่งฮะ ไม่จ่าย ไป คูณสี่ตรงนี้ อื้อหือ จ่ายมาแค่สองอันว่ะ โอ้ย คูณหกฮะ และจ่ายมาแล้วสามแถว เอาดิ พี่ไก่ ไปต่อ มีคูณไหม โอ้ย พี่ไก่ต่อ ไปดิ พี่ไก่ต่ออีกฮะ อือหือ ได้เรื่องฮะ พี่ไก่มา โอ้โห เต็มแถว อิ่มครับ ผมบอกเลยวันนี้อิ่ม อันนี้อิ่มฮะ โอ้โห อันนี้ได้เรื่องครับ อือหือ คอมโบยาวๆฮะ โอ้โห พี่ไก่ยาวๆท่านผู้ชม โอ้โห สามร้อยห้าสิบคูณหกครับผม เช็ดแค่ เอาดิ mega win ฮะ บอกแล้วฮะ เสี่ยพีรังสิตนะฮะ โนหนึ่ง mega win เป็นไงล่ะ สองพันหนึ่งนะผู้ชม แจ่มโบ๊ะปะ โอ้โห แต่ก็ไม่ค่อยกลับมาเท่าไหร่นะ อือหือ เต็มแถวนะท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลย พี่ไก่นะ พี่ไก่ช่วยชีวิตไว้นะ โอ้โห โอ้โห พลั่วมาฮะ สามอัน มีคูณสองต่อ จัดไปต่อยาวๆฮะ โอ้โห จบที่ยี่สิบ ไป ไม่เป็นไร ไปฮะ สามอัน ยังไง โอ้โห สิบ อุ๊ย เอาดิ ไปแล้วฮะ scatter ตอนนี้ ไปกันยาวๆที่แปด ฟรีสปิน เยโก เยโกแปด ฟรีสปิน เกมนี้จะเป็นยังไงนะ Farm Invaders นะครับผม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะ ช่องเสี่ยพีรังสิตนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ กับเจ็ด free spin นี้นะ ไป ตอนนี้คูณสิบนะท่านผู้ชมนะ จ่ายมาแล้วครับผม ครั้งแรกแปดร้อยฮะ อีกหก free spin ครับ ไปห้าฮะ สี่ โอ้โห มาคูณห้าละ ไปดิ คูณสิบฮะ คูณสิบไม่จ่ายแม่งเอ้ย ไปฮะ ตอนนี้ ฝักบัวรดน้ำ โอ้โห พี่กระต่ายขาดไปแถวเดียว โอ้โห ไปฮะ มีอะไรเกิดขึ้นไหม โอ้โห จ่ายมาสิบครับ ไปครับ free spin สุดท้าย โอ้โห ไม่มีอะไรเกิดขึ้นท่านผู้ชม แหม โอ้โห ไม่ค่อยดีนะ แปดร้อยสามสิบ นะ ก็ไม่เท่าไหร่นะฮะ ลองดูใหม่นะ เราต้องไปหากันให้ได้ท่านผู้ชมคูณสองไปต่อ วันนี้ โอ้โห พี่หมู พี่หมู โอ้โห จ่ายมาแค่สี่สิบ ไม่คุ้ม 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 เอาละฮะ ตรงนี้เอาละฮะ ไป ไปดิ เฮ้ย คูณสองฮะ โอ้โห ไม่จ่าย ไป เอ้ย เอาว่ะ มี scatter หนึ่งอันด้วย คูณสองอีกหนึ่งอันครับ อือหือ ตอนนี้ scatter ไม่มีแล้ว จ่ายแค่คูณสองนะ โอ้โห จ่ายยี่สิบ จ่ายมาทำไมวะยี่สิบ อือหือ อือหือ สิบครับผม หุย โอ้โห โอ้ย ตาย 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 เฮ้ย มันต้องมาบ้างนะท่านผู้ชมนะ โอ้ย คูณสอง ขอไหลๆนะ ขอไหลๆนะ ตอนนี้มันอยู่ที่เดิมเลยนะ ยังหมื่นอยู่เลยนะท่านผู้ชมนะ ไปร้อยยี่สิบ โอ้โห ไม่ขยับเลย เฮ้ย คูณสองและ scatter โอ้ ไม่มี โอ้โห scatter เพิ่งมา อือหือ อือหือ ยู เอฟ โอ มาเอาไปหมดเลยอะ ไหน อุ๊ย พี่ต่าย พี่ต่าย โอ้ ทำไมมันไม่เพิ่มมา โอ้โห ไม่ตรงลายนะท่านผู้ชมนะ อืม อือหือ แต่รายการจ่ายมันก็น้อยอยู่นะเกมนี้นะ ให้ผมดูนะ อืม แต่ก็มันดูลุ้นมันนี่นะท่านผู้ชมนะ ฟีเจอร์มันเยอะนะ มีดูดขึ้นดูดลงนะ ถ้าวินทีคือ combo นี่ได้เรื่องนะท่านผู้ชมเนี่ย ไปดิ โอ้โห โอ้โห ไปยี่สิบ เอาดิ โอ้โห โอ้โห ไปครับ โอ้โห คูณสองตรงนี้ กับรองเท้า รองเท้าแล้วยังไง คูณสองครับ ร้อยยี่สิบ โอ้โห ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ชีวิตต้องสู้ฮะ ไป เราสู้กันต่อไปนะครับผม คลิปนี้จะยาวหน่อยนะ โอ้โห เอาดิ เฮ้ย scatter สองอัน ลุ้นอีกแค่อันเดียวนะท่านผู้ชมนะ ผมบอกเลย ถ้ามันเข้าเนี่ยแม่งมาแน่แล้วแม่งไม่มาว่ะ โอ้โห ท่านผู้ชม โอ้โห ไปครับ คูณสองครับตรงนี้ ไม่จ่าย ไม่เป็นไร โอ้โห รองเท้าครับ ไป อุ้ย รองเท้าเพิ่มมาอีกหนึ่งฮะ ไปต่อ รองเท้าเพิ่มมาอีกหนึ่งฮะ และ scatter หนึ่งอัน โอ้โห ได้แค่หนึ่งอันนะ scatter โอ้โห เพิ่งออกมาอีกแล้ว โอ้โห ออกมาล้วนๆเลย scatter นะ โอ้โห ไปกันเรื่อยๆครับ สิบ โอ้ โอ้โห อุ้ย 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 สี่อัน โอ้โห ถ้าออกนี้นะ แม่งเอาเรื่องนะ ผมบอกเลย scatter ไม่ออกเลยท่านผู้ชมนะ ไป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  อุ้ย คูณสองครับท่านผู้ชม อุ้ย คูณสี่แล้วฮะ ไปฮะ โอ้โห จัดไปดิ คูณสี่ที่ร้อยหกสิบนะ ตอนนี้ โอ้ย พี่หมู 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 โอ้โห จ่ายไปแค่สี่สิบ ดูท่าจะหมุนนานนะเกมนี้นะ เฮ้ย ถังฮะ ถังครับผม โอ้โห ได้แค่สิบว่ะ เฮ้ย ถังมาต่อครับ โอ้ย ถังต่อและ scatter หนึ่งอัน scatter หนึ่งอันเป็นยังไง โอ้โห ได้มาแค่ยี่สิบ โอ้โห โอ้โห ไม่ค่อยเยอะนะ ต้องใช้เวลานะเกมนี้นะ ดูทรงแล้วนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห ไหลต่อครับผม ไหลกันต่อไปเรื่อยๆครับ ขยับกันหน่อยแล้วกันนะ ไปกันที่ครั้งละร้อยกันเลยนะท่านผู้ชมนะตรงนี้นะ มันไม่ขยับไปไหนสักทีนะ เราหมุนกันมานาน อ้าว ไอ้เหี้ยขยับปุ๊บเข้าเลยนะ scatter จัดไปดิ แปด ฟรีสปินนะผู้ชม อือหือ ไป โอ้โห ไปครับ คูณห้า อุ้ย คูณสิบห้าท่านผู้ชม โอ้โห ไม่จ่าย คูณสิบห้า อีกสี่ครั้งครับ เอาละฮะ เอาละฮะ หมูฮะ โอ้โห ร้อยยี่สิบท่านผู้ชม ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่วะ เฮ้ย โอ้โห โอ้โห มา เอาละ เอาดิ เยอะอยู่ครับ เยอะอยู่ครับ แต่ไม่ใช่ตัวแพงนะ แต่ก็น่าจะพอได้อยู่นะ อันนี้นะ โอ้โห มาดิสองรางวัลแล้ว ตรงนี้ โอ้โห จบที่สามร้อย ไม่มีตัวคูณนะ คูณห้า ตรงนี้ ต้องรู้และเอาแล้วฮะ คูณห้าครับผม สามแถว ต่อเถอะ โอ้โห ไม่ต่ออ่ะ เป็นสี่สิบคูณห้านะ เพิ่มมาอีกสองร้อยนะก็ไม่เท่าไหร่ โอ้โห ถังครับผม ไปครับ ยี่สิบ เอามาทำไมยี่สิบนะถัง หกร้อยสี่สิบนะ โอ้โห ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะนะผู้ชมนะ วันนี้นะ โอ้โห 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 คูณสองครับ ไปต่อครับ หกสิบคูณสองเป็นร้อยยี่สิบ โอเค จัดไป เอาอ่ะ คูณสองไหลยาวๆ ไปดูกัน โอ้โห เอาอ่ะ พี่หมูมา พี่หมูมาแล้วมี scatter มาหนึ่งอันด้วยนะ โอ้โห แปดสิบครับ อุ๊ย อุ๊ย เอาอ่ะ โอ้โห เอาอ่ะ สี่สิบครับผม โอ้โห เอาอ่ะ พลั่วครับ อื้อหือ เป็นยี่สิบ โอ้ย โอ้โห เอาดิคูณสี่แล้วครับท่านผู้ชม ไปครับ โอ้โห คูณเยอะ ตัวนี้คูณเยอะ อันนี้คูณเยอะฮะ เอาว่ะ คูณอีกสอง เอาว่ะ เอาว่ะ จัดแบบหนักๆ อีกห้าหกช่องนะ โอ้โห เชี่ยคูณเต็มช่องเลย เอาดิ โอ้โห เท่าไหร่วะเนี่ย เก้าร้อยแปดสิบคูณสิบหกท่านผู้ชม ไอ้เชี่ย มาดิท่านผู้ชม มาช้าแต่มานะนะ โอ้โห super mega win ไปดิท่านผู้ชม หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยแปดสิบครับ มาจนได้นะ โอ้โห กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ เสี่ยพีรังสิตนะครับผม โอ้โห จบเลยนะท่านผู้ชมนะวันนี้นะ โอ้โห ไปอีกสี่สิบ โอ้โห สุดยอดท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ผมทีนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะครับผม betflix สิบสาม นะ ไปลองไปตามกันดูนะครับผม ก็โปรโมชั่นเยอะนะครับผม รวมเกมจากทุกค่ายนะครับ ระบบอัตโนมัติทั้งระบบเลยนะ ไปดูกันได้นะครับผม วันนี้ผมก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับ บวกมา หนึ่งหมื่น กว่าบาทนะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม วันนี้ก็ผมขอลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ
Pee rungsit ที่หนึ่งเรื่องเมกาวิน